เหมือนโฆษณาคองคอร์ดเลย
อุ้ยสีผมตัวพี่เบแล้วเวอร์ปะ
โอ้ my god
ผมเทาเลย
สภาพหน้า
อุ้ยชูเวลลี่สวัสดีค่ะ พวกเรา สวัสดีค่ะ พวกเรา EPISK โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พวกเราจะมา reaction นะคะ เพลงใหม่ของ Loona นะคะ ชื่อเพลงว่า ชื่อเพลงว่า
Flip that
<laughs> พวกเรานะคะ cover วง Loona นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำทีละคนนะคะว่าใครชื่ออะไรโคเป็นใครนะคะ สวัสดีค่ะ ทีม EPISK นะคะ โคเป็นชยูค่ะ
สวัสดีค่ะ เฟิร์นนะคะเขาเป็นฮยอนจินค่ะ
สวัสดีค่ะ แก้มนะคะโคเป็นยอจินค่ะ
สวัสดีค่ะนนนี่นะคะโกวอนค่ะ
สวัสดีค่ะ เนยนะคะ เป็นฮีจินค่ะ
สวัสดีค่ะ แคทค่ะ คบเป็นวีวี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ แฟร์ค่ะเขาเป็นชิเวดี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ เกดค่ะเขาเป็นอีฟค่ะ
สวัสดีค่ะ ป่านค่ะเขาเป็นฮาซินค่ะ
สวัสดีค่ะ เหนือค่ะเขาเป็นจินโซค่ะ
โอเคค่ะทุกคนก็เราไม่รอช้านะคะ เราจะไปดูเพลงใหม่นะคะ ชื่อเพลงว่า
Flip that ค่ะ
โอเคค่ะมาค่ะ
โอเคเอาเห็นแล้ว
โอลิเวียสวยจังวะ
ชุดแบลเวอร์
โห
ว้าว
น่ารักอ่ะอุ้ยชุดน่ารักว่ะ
เหมือนโฆษณาคองคอร์ดเลย
เฮียน้ำยาแบบพนุ่ม
สวยอ่ะ
อุ้ยสีผมตัวพี่เบแล้ว
Oh my god
มันมีแดงอยู่ เหลืออยู่เหลืออยู่
โอ้ยอันนี้เหมือนอันนี้แหละ aespa
อ๋อดีไหมอ่ะเหรอ
เออใช่
เฮ้ยกูยอมผมดำแล้ว
อุ้ยสวยอ่ะอุ้ยสวยอ่ะสวยมาก
โอ้โหสีผมเกิน
สีผมเด่นมากเลยอ่ะตัวอีฟอ่ะ
นี่ไงเอาที่ย้อมผมกูไปย้อมไหมล่ะ
อุ้ยตัวเฟิร์นน่ารักอ่ะ
กูชอบชุดอ่ะ
สวยอ่ะ
อุ้ยท่าง่ายมากน่าเต้นว่ะ
สรุปยาก
เออ เราเห็นแต่ท่าง่ายๆไง
อุ้ยแต่ชุดน่าใส่มากเลยอ่ะ
อืมชุดสวยมาก
นางฟ้า
มึงแบวมากไม่เหมือนปั๊มน้ำมันเลย
อืม
หลุดตี
อุ้ยอุ้ยโกวอนสวยมาก
ผมเทาเลย อุ้ยกูบอลซีนเยอะมากแล้วนะ
ใส่ชุดสีเขียวด้วย
อุ้ยชูเวลลี่สวยเหมือนเดิมเหมือนแฟนเลย
วิชวลเนาะอุ๊ย
จะกรีดอีกปะเนี่ยตัวกูอะ
เพลงมันน่ารักเนาะแบบคนละอย่างกับพี
ความใดๆเออ
ทีทีเลยอะ เป็นแบบ feel good
เฮ้ยแต่ว่ารอบนี้แบ่งท่อนร้องพร้อมกัน
พร้อม
เอ้ยไม่ใช่แบ่งท่อนแบบเท่ากันเออ
พอพอเข้าเข้าแบบเท่ากันเท่ากัน
กูจะไม่ต้องอาหาอาหาอีกแล้ว กูจะไม่ต้องอาหาอาหาอีกแล้ว
น่ารักอ่ะ เฮ้ยน่ารักอ่ะ
อุ้ย
ชอบชุดเซ็ตชมพูอ่ะ
จริงสดใสเวอร์
สดใสมาก เอาว่าออลิเวีย เอ้ยสตรอเบอรี่พูดผิด
โอ้
หน้ามาน่ารักมากอ่ะ
เหมือนเด็กเลยอ่ะ
แบวอะ
ชอบซีนเนี้ย
อุ้ยน่ารักอะซีนกลางคืนสวยมาก
เออ
ชุดสวยทุกชุดเลยนะเว้ย
มึงท่าท่าน่ารักมากอะ ยังไม่จบยังไม่จบ
แต่แต่แต่
กูจิ้นนะ
หยุดเวลาแล้วหนึ่ง
เหมือนโฆษณาของผม
โอเค
สรุปคอมฟอร์ตเด้งมาตอนท้าย
เออจริง ก็ดูจบไปกันแล้วนะคะทุกคนรู้สึกไงบ้างคะ
มีกลิ่นหอมออกมาจาก เหมือนมีกลิ่นหอมออกมาแบบโอ้ดาวนี่คอมฟอร์ตอะไรเงี้ย
เออ
แล้วก็สวยมากแบบชุดมันแบบฉีกออกไปจาก พี ที ที เลย
ใช่นางฟ้าใดๆเออ
แบบมันเข้ากับคอนเซปต์แบบที่วิดี
อืมอืมอืม
ใช่ใช่ตั้งแต่ teaser ปล่อยออกมาก็รู้สึกว่า
ใช่ใช่
มันแบบ
มันมาแนวนี้อยู่แล้ว
มันคนละขั้วกับปั๊มน้ำมันเลยเนาะ
อืม
อืม
อืม ถ้าหากว่าเราจะคบไหม
ยังไงสิ
<laughs> ก็คือ
ก็ติดตามวงพวกเราไว้นะคะ
เออ
พูดผิดก็ถูกสิ
สามารถติดตามวงของเราได้ที่ไหนเนี่ย
สามารถติดตามพวกเราได้ที่ ไอ จี เอ พี เอ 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 Official นะคะ และ YouTube เอ พี เอ เอ Official ค่ะ
เย้
สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามพวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด บ๊ายบายค่ะ